นี่คือสิ่งที่สัตว์ร้ายเหล่านี้จากตระกูลซิลีเองนึกถึงแต่แรก เพื่อเห็นแก่ความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งของพวกเขา พวกเขาจึงส่งเด็กสาวไร้เดียงสาไปที่ถ้ำหมาป่าทีละคน ขอบคุณที่เตือนสติพี่สาวคนที่ห้า แค่พี่สาวคนที่ห้าเคยใกล้ชิดกับพี่สาวซัวมาโดยตลอด แต่ฉันไม่เคยคาดหวังว่าเธอจะใส่ใจฉันมากขนาดนี้ ดึงเบา หาหะ พี่สาวใหญ่เย่เอ๋ออยากจะดูแลคุณมาโดยตลอด แต่ฉันเป็นแค่นางสนมนางฮันเคยแข็งแกร่งมาก ฉันจะกล้าสู้เธอได้ยังไง คุณไม่โทษฉันใช่ไหม พี่สาวใหญ่ไม่ตำหนิคุณโดยธรรมชาติ ตบเบา หาหะ คุณและฉันพี่น้องควรช่วยเหลือกันในอนาคต ซีเหลียงเยเว่เป็นคนฉลาด เมื่อเห็นว่าตระกูลฮั่นสูญเสียอำนาจและซีเหลียงซวงแต่งงานกับยูโหเธอก็หันไปข้างฉันทันที อย่างไรก็ตามเธอยังคงเป็นคนที่มีประโยชน์ สำหรับกลุ่มหนอนเจาะในครอบครัวของซิลิงดูเหมือนว่าถึงเวลาที่จะต้องทำความสะอาดพวกมันแล้ว เจาะ อร่อย หยุดพัก สาวน้อยคุณโหดร้ายมาก ทำไมเราต้องสุภาพกับคนไร้ยางอาย ท่านก็คิดเช่นนั้นท่านผู้เฒ่า 9,000 ปี ฉันบอกว่าปกติฉันตื่นตัวมาก แต่ทำไมช่วงนี้ฉันหลับลึกจัง แน่นอนไอ้เวรนี่ทำอะไรสักอย่าง หยิบ ไม่การขโมยน้ำหอมและหยกถือเป็นความสง่างาม ไอ้โรคจิตข้อต่อกระดูกของมือสามารถงาและแยกชิ้นส่วนได้ตามต้องการหรือไม่ ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ฉันทำอาจกล่าวได้ว่ามีความรู้สึกสูงส่ง เข็มทอง สาวน้อยคุณคิดว่าการพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของคุณทุกวันนี้เป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งของคุณจริงๆหรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าเข็มทองที่ข้ามจุดฝังเข็มเป็นผลงานของคุณเฉียนซือ ถอดเสื้อผ้าแล้วนอนลงเสร็จงานก็ต้องกลับไปนอน คุณไม่ได้โง่และไม่จำเป็นต้องขอบคุณความเสียสละของฉันมากเกินไปคุณจะมีประโยชน์ในอนาคต วันนี้มีอนุสรณ์มากเกินไปและฉันก็หมดแรง แน่นอนว่าคุณทุกคนเป็นของฉัน ดังนั้นฉันจึงต้องระมัดระวังให้มากขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเปลือยครึ่งเดียวทุกครั้งสำหรับจุดข้ามเข็มทองนี้ใช่ไหม โจรเฒ่าไร้ยางอายคนนี้ ชายวัย 9,000 ปีคนนี้ยุ่งอยู่กับหน้าที่ราชการ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องลูกสาวตัวน้อยอีกต่อไป ลูกสาวตัวน้อยของฉันจะไม่แสวงหาทักษะศิลปะการต่อสู้ที่รวดเร็ว คุณกำลังปฏิเสธฉันใช่ไหม ฉันไม่กล้าหากมิสเตอร์เชียนโตสยืนกรานที่จะใจดี ฉันก็คงทำอะไรไม่ได้ ลุกขึ้น สาวน้อยในวันที่เธอขอที่นั่งของฉัน ฉันหวังว่าคุณจะยังคงกระดูกสันหลังเช่นนั้น ผู้ว่าราชการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 126 คนทั้งหมดจัดการด้วย ฉันเลือกหนังหลังมนุษย์ที่ดีที่สุด10 ชิ้นแล้ว ส่งพวกเขาไปที่เวิร์กช็อปการทำธูปเพื่อทำพัดและกลอง หนังศีรษะของผู้หญิงที่ดีที่สุด12 ชิ้นถูกส่งไปยังร้านปลอมตัว ซ้ายและขวาก็ยังเหมือนเดิมและไม่น่าสนใจ หยุด อ๋อ เซียวเหลียนซีและคนอื่นๆมีลูกทูนหัวอยู่แล้วแล้วฉันจะรับผู้หญิงคนนั้นมาเป็นลูกทูนหัวของฉันละ ลูกสาวของคุณเหรอ เสียดายที่อายุมากขึ้นนิดหน่อยแล้วไม่สนุกกับการเปลี่ยนผ้าอ้อมตีก้นทำตัวเป็นเด็กกัด สิ่งที่กัดมีอยู่จริง เกาหัว ให้เป็นอย่างนั้น พรุ่งนี้ไปขอให้คนปักเตรียมผ้ารัดหน้าท้องและมอบให้กับสาวๆในอนาคตของคุณ นอกจากนี้ยังมีผ้าขาวที่ดีที่สุดสำหรับค่าประจำเดือนของลูกสาวฉันอีกด้วย คุณต้องการ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมของสาวน้อยได้แต่ฉันต้องเปลี่ยนเข็มขัดประจำเดือนเสมอ ดี บ้า คุณหนูวันนี้คุณนอนหลับสบายมากเสียงข้างนอกไม่ได้ทำให้คุณตื่นด้วยซ้ำความทรงจำภายนอกมีชีวิตชีวาจริงๆดูเหมือนว่าพิธีมั่นในวันนี้ระหว่างน้องสาวคนที่สี่กับเจ้าชายเต๋อเป็นไปอย่างราบรื่น สัตว์ประหลาดตัวเก่าไม่ได้รบกวนฉันเลยช่วงนี้ฉันจะนอนไม่หลับได้อย่างไร ฉันกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ว้าว ฉันจะออกจากบ้านที่ซิเลียงในอีกไม่กี่วันนี้และยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเตรียม ของขวัญของเราถูกส่งไปนานแล้วและคุณหญิงคนโตก็มีแผนอันชาญฉลาด ดังนั้นพิธีมั่นจะไม่เสร็จสิ้นอย่างแน่นอน วันนี้เราจะไม่ออกไปร่วมตื่นเต้นและเราจะรอที่สนามเพื่อชมการแสดง ผิวของมิสฟอร์มีความอ่อนนุ่มและอ่อนนุ่มมากขึ้นในปัจจุบัน ด้วยภรรยาที่สวยเช่นคุณฉันกลัวว่าเจ้าชายน้อยจะไม่สามารถดูถูกผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นได้ แม้ว่าตัวเมียของ Xiliang Mo จะน่ารำคาญแต่น้ำพริกที่เธอทำในอดีตนั้นดีจริงๆทำไมวันนี้ผิวของฉันถึงคันมาก บางทีแป้งที่เราทาวันนี้อาจจะหนักไปสักหน่อย โปรดหยุดเกาและอดทนกับฉันคุณจะต้องแต่งหน้าหนาขึ้นในวันสำคัญ แต่แม้แต่ร่างกายของฉันก็รู้สึกคันคงไม่ได้เพราะว่าได้ในเสื้อผ้าของฉันไม่ได้ถูกซ่อนไว้อย่างดี คุณสามารถทนกับมันได้นานขึ้นอีกหน่อย ฤกษ์อันเป็นมงคลมาถึงแล้วถึงเวลาที่คุณจะเข้าห้องโถงแล้ว เมื่อพิธีแต่งงานจบลงฉันต้องถลกหนังนักปักพวกนั้นพวกเขาทำเสื้อผ้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ไปกันเลย ลูกสาวของเป็นผู้หญิงที่มีคุณธรรมและมีคุณธรรมเธอจะสามารถใช้ประโยชน์จากสวรรค์อันเป็นมงคลและแต่งงานกับคนที่เหมาะสม คำอธิษฐาน บิด ในที่สาธารณะมีพฤติกรรมแบบไหนถึงจะประพฤติตนเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกับซีเหลียงตัน ถ้าเป็นโมเอ ไอมองว่าจะไม่ผิดหวังขนาดนี้ โปรดให้มิสแดนแลกเปลี่ยนโทเค็นกับมิสเตอร์เดอ เหนือกว่า คุณแดน เจ้าหญิงเต๋อและแม่เลี้ยงสีหลิวเฟิง เกิดอะไรขึ้น คุณแดนนี่ เดียน่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดึงออกจากกัน เจ้าชายน้อยช่วยด้วย เดียน่าโปรดปล่อยเจ้าชายน้อยด้วย ดึงออกแรง ไม่ คุณต้องหยุดเธออย่างรวดเร็ว คุณยังทำอะไรอยู่ ส่งสาวกลับห้องด่วน คุณนายฮันคุณควรอธิบายให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น ลุกขึ้น เธอรู้สึกไม่สบายเล็กน้อยในช่วง2 วันที่ผ่านมาซึ่งทำให้เจ้าหญิงหัวเราะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่สบายคุณก็จะไม่หยาบคายขนาดนี้ ฉันเกรงว่าวังของเจ้าชายเดอจะทนกับลูกสะใภ้ที่เนรคุณเช่นนี้ไม่ได้ ในที่สาธารณะเขาเอื้อมมือไปจับหน้าอกแล้วก็กระทั่งดึงสายรัดหน้าท้องส่วนใหญ่ออกด้วยซ้ำมันดูเหมือนอะไร วันนี้แม้แต่คฤหาสน์เจ้าชายเดอของเราก็ยังกลายเป็นเรื่องตลกสำหรับคนอื่น ฉันคิดว่าเราจะยกเลิกพิธีแต่งงานในวันนี้และรอจนกว่าคุณแดนจะหายดีก่อนจึงจะวางแผนได้ เป็นยังไงบ้าง ทำไมโลกถึงกลายเป็นแบบนี้ นั่น Xiliang Mo ต้องเป็นนางนี่ Xiliang Mo แน่ สามีคุณพูดอะไร สิ่งที่เดนเนอร์ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเพียงอาการคันและความไวที่เกิดจากละอองเกสรดอกไม้ไม่ใช่พิษ นี่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์ของจักรพรรดิและมีแพทย์ของจักรพรรดิหลายคนในพระราชวังก็มาที่นี่ คุณเลี้ยงลูกสาวที่ดีเธอไม่มีโรคร้ายแรงเลยเธอมีอาการแพ้เพียงเล็กน้อยและชีวิตสมรสของเธอก็พังพินาศ เห็นได้ชัดว่าเป็นการกระทำที่ดีของซิลิงเธอเป็นเพียงคนเดียวที่มีจิตใจชั่วร้ายเช่นนี้ ยันกระโดดขึ้นและขับรถออกไปด้วยความตื่นตระหนกและคุณบอกว่าเป็นเอมอร์ที่เป็นต้นเหตุครั้งนี้แดนแพ้และคุณบอกว่าเป็นเอมอร์ที่ออกแบบมัน คุณจะกำหนดเป้าหมายไปที่มอนานแค่ไหนเธอยังเป็นลูกสาวของฉัน ฉันเคยบอกคุณไปแล้วว่าฉันจะจัดการแต่งงานที่ดีให้เธอ ก่อนอื่นยูโฮจะดีกว่าสำหรับคุณและตอนนี้คุณกำลังทำงานร่วมกับคนในครอบครัวนี้เพื่อแต่งงานกับเธอจนอายุมากทำไมคุณถึงต้องดูถูกเธอแบบนี้ เธอเป็นแค่นางตัวแสบที่เกิดจากครอบครัวของแลนและคนอื่น ตอนนี้คุณชอบเธอแล้วเหรอ คุณต้องการที่จะจับมือเธอและปล่อยให้เธอทำร้ายลูกๆของคุณหรือไม่เป็นผัวเมียมาหลายปีไม่พอ ถ้ายังพูดไร้สาระอีกฉันจะทำลายคุณ หุบปาก